สวัสดีครับ ผมชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับ วันที่ สอง เมษายน ถือเป็นวันสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะร่วมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ และมติคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้วันที่ สอง เมษายนของทุกปีนะครับ เป็นวันรักการอ่าน กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของการใฝ่รู้ครับ ทรงส่งเสริมการอ่านมาโดยตลอด และยังทรงกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการอ่าน ซึ่งถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ และเสริมสร้างสติปัญญาให้กับคนและสังคมนะครับ การอ่านเป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนาความรู้ สร้างจินตนาการ และช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น นอกจากนั้นยังช่วยให้เราพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ สามารถแก้ปัญหาให้ดีขึ้น เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตนเองและสังคมได้เป็นอย่างดี หนังสือที่ผมอยากจะแนะนำให้วันนี้นะครับ เป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ครับ ชื่อจานผสมสี เป็นพระราชนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่พระองค์ท่านได้เสด็จไปตามสถานที่ต่างๆ และนำมาถ่ายทอดเป็นหนังสือเป็นข้อความที่อ่านง่าย แล้วก็ให้ความรู้รอบตัว แล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆ ที่พระองค์เสด็จ ในนี้จะมีทั้งรูปภาพถ่าย ที่ทรงถ่ายด้วยพระองค์เอง มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านหันมาให้ความสำคัญในการอ่านหนังสือมากขึ้นครับ เพราะหนังสือเป็นแหล่งความรู้ที่ไม่มีวันหมด การอ่านวันละเล็กละน้อย ก็จะทำให้สร้างพลังให้กับชีวิตของเราได้เป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการอ่านนะครับ และนำสิ่งที่อ่านไปพัฒนาตนเองและสังคมให้ดียิ่งขึ้นครับ
แก้วที่ควรค่าการสดุดี